เป็นงาน Wide Body ส่วนหัวเนี่ยทั้งหมดเลย ลืมภาพของ Ford MC ตัว Wildtrak ไปได้เลย
ใช่
จะจำภาพมันไม่ได้เลยถ้ามองภาพตัวนี้
ใช่
คันนี้ออฟลบเบ็ดเสร็จแล้วรวมเนี่ย101
101
ใช่ครับ101
ออฟลบ101โอ้โหน่าขับมากเลยอะพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเห็นเป็นทุกอย่างเลยนะครับ10
ใช่ครับ ใช่ครับ
นิ้วนี่แล้วก็เวลาขึ้นลงจริงก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ นี่ก็พอได้อยู่สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรถสุดๆอีกหนึ่งคันนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบสาย custom นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเป็นการ custom ทั้งคันนะครับโดย Fit Shop ที่ลำลูกกาเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของรถกันครับไปดูกันว่าคอนเซปต์คันนี้ครับเขามีอะไรบ้างนะครับโอเคไปเจอเจ้าของรถครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมต้นภูนะครับจาก Fit Shop นะครับ
ครับ Fit Shop นะครับจริงๆ
ครับผม
Fit Shop ทำอะไรบ้างพี่
โดยพื้นฐานของเราก็คือจะเป็นโรงงานตัดพับเลเซอร์นะครับ
ก็คือเป็นพวกเหล็กใช่ไหมพี่
เป็นงานโลหะทั้งหมดนะครับ เป็นงานโลหะ
แล้วด้านหลังเราเห็นมีเป็นเหมือนแบบเป็น shop ทำรถด้วย
เราชอบรถอยู่แล้วและเราก็ใช้รถฟอร์ดอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แล้วก็เราก็อาศัยว่าช่างเราก็พอทำได้
ครับ
นะฮะ เราก็เอารถของเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มาเริ่มแต่งทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อก็คือจากที่เป็นโรงงาน
นะครับ ใช่ใช่
พับเหล็กทำเหล็กตัดเหล็ก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาแต่งรถ
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันรับลูกค้าด้วยไหมพี่
รับลูกค้าด้วยครับ ก็นอกจากงานโรงงานปุ๊บ อันนี้ก็รับลูกค้าเกี่ยวกับงานรถด้วยนะครับทั้งจัดทรงตั้งแต่ยก
ครับ
2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วจนถึง 8 นิ้วนะครับ
โห8 นิ้วคันนี้กี่นิ้ว
คันนี้ 10 นิ้ว
10 นิ้วเราทำให้ลูกค้าด้วยไหม
รับทำครับ
รับทำด้วย
รับทำด้วยนะครับ
นะครับคันนี้คือยก10 นิ้วดูความสูง
ครับผม
โหอลังการมากนะครับพื้นฐานเดิมทีพี่รถคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรยังไง
พื้นฐานคันนี้เป็น Wildtrak ปี 2017 นะครับเครื่อง 2.2 ผม
2017 Wildtrak ก็คือเป็นเครื่อง
ใช่ครับ
2.2 นะครับแล้วกว่าที่จะมาถึงโฉมนี้ได้มีการตกแต่งอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมพี่
เริ่มแรกก็เหมือนคนใช้รถทั่วไปฮะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ยก 2 นิ้วเปลี่ยนล้อ
ทีละ step
เปลี่ยนยางเล็กๆน้อยๆไป
ฮะ
ก็พัฒนามาเป็นยก 8 นิ้ว แล้วขยับไป 10 นิ้ว
โอ้โห
นะครับขยับไป 10 นิ้ว
ก็คือมาเป็น10 นิ้วตอนนั้นยังเป็น body ที่เป็น Wildtrak ปกติ
ใช่ครับ ยังเป็น body Wildtrak ปกติ
ทีนี้พอมันยก10 นิ้วพี่พอเป็น body Wildtrak ปกติโป่งมันไม่ได้ใหญ่
ครับ ใช่ฮะ ใช่
ล้อมันก็ต้องล้น
ใช่ครับ เพราะว่าคันนี้ออฟลบเบ็ดเสร็จแล้วรวมเนี่ย101
101
ใช่ครับ101
ออฟลบ101โอ้โหแต่ให้ดูล้อก่อนล้อนี่คือแบบแค่เห็น
ใช่ครับ
rib ตรงนี้เราจะรู้เลยว่ากว้างมาก
ใช่ครับ
ปกติ rib อย่างนี้เห็นด้วยตาน้อยๆก็ต้องมี50 บวกอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อันนี้ออฟเท่าไหร่พี่ตัวล้อเปล่าๆ
อันนี้ตัวล้อเปล่าๆออฟลบ76ครับผม
ออฟลบ76
ครับ แล้วก็อะแดปเตอร์อีก 25
โอ้โหนี่เลยความสูงของรถหรือความใหญ่ของรถเนี่ยจริงๆวัดกับตัวยางได้ก่อนยางเนี่ยนิ้วเยอะเขาก็จะต้องยกเยอะถูกไหมพี่
อ่าฮะใช่
อันนี้ยางกี่นิ้ว
อันนี้ยาง 38 15.5 นะครับ
ยาง 38 นะครับพอดูเผินๆแบบนี้นะถ้าเกิดว่าไม่เห็นคนไปเปรียบเทียบเนี่ยจะเหมือนยางใหญ่แล้วล้อเหมือนไม่ได้ใหญ่
ขอบ 20 นะครับ อ่าฮะ ล้อยางถ้ามันอยู่ตัวเองเดี่ยวๆเนี่ยมาเทียบกับคนเนี่ยเราจะรู้ว่าล้อยางมันใหญ่
ครับ
แต่พอเรามายัดกับรถที่
ใช่
body ลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับเหมือนเล็กอ่ะ
ครับ เหมือนเล็กไปเลยยิ่งถ้าเราดูภาพรวมของตัวรถนะแบบดูไกลๆนะ
นะฮะใช่ครับ ครับผมใช่
มันจะสมส่วนเนี่ยมันดูล้อไม่ได้ใหญ่แต่พอมาดูใกล้ๆจริงๆเราจะเห็นเลยว่ารถเนี่ยใหญ่ด้วยล้อก็ใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เราทำอะไรด้านหน้าไปบ้างพี่
อันนี้เป็นงาน custom นะครับต้นแบบมาจาก
ครับ
car design ของค่ายหนึ่ง
ครับ
นะครับเราก็เอาต้นแบบตรงนั้นเนี่ยมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ขึ้นงานเป็นงาน custom นะครับเป็นงาน Wide Body ส่วนหัวเนี่ยทั้งหมดเลย คือลืมภาพของ Ford MC ตัว Wildtrak ไปได้เลย
ใช่
จะจำภาพมันไม่ได้เลยถ้ามองภาพตรงนี้
ใช่ จำไม่ได้เลยเพราะว่าตัวแก้มเนี่ยก็คือขยายมาใหญ่มาก
<laughs> อ่าฮะ ใช่ครับ
นะครับด้วยความกว้างนี่น่าจะมีประมาณ 6-7 นิ้ว
ใช่
หรือเกินพี่
ประมาณ 4-6 นิ้ว
4-6 นิ้วต่อข้างนะเนี่ยที่กว้างออกมานะครับนี่อันนี้คือตัวแก้ม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ๋อแล้วตัวแก้มของพี่คือรับมาถึงข้างหน้านี่เลย
แก้มหน้าเนี่ยจะรับมาตรงนี้ แล้วก็แยกเป็น
ครับ
2 ส่วนบนล่าง กระจังก็แยกชิ้นส่วนได้
อ๋อ
ก็คือเวลาอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหัวหรือทั้งหน้า
ครับ ซ่อมเฉพาะชิ้น
เฉพาะชิ้นได้
ครับ
นะครับแล้วเป็นงานไฟเบอร์ ซึ่งมันสามารถซ่อมปะผุอะไรได้อยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่
อันนี้คือเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่งานที่สร้างมานะครับสังเกตรอย
นะครับ ครับไฟเบอร์ไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ
fitting ของพี่เขาตัวอันนี้คือถือว่าเป็นกันชนแล้วกันนะ
ใช่ครับ
กันชนเนี่ยก็คือจะเข้าสนิทเหมือนกับงานโรงงานเลยนะ
ครับ
นะครับแต่ชิ้นนี้คือสร้างใหม่ทั้งชิ้น
ใช่ครับ สร้างใหม่ทั้งชิ้น
ไม่ได้เอาของเดิมมาตัดต่อหรืออะไรยังไงใช่ไหมพี่
ไม่มีฮะ
นี่โหคืออลังการ
อันนี้เป็นงานสร้างใหม่จากจินตนาการในรูปภาพ
เอาถอดจากรูปภาพออกมา
ถอดจากงานรูปภาพงานต้นแบบที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตทั่วไป
ฮะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้ขั้นตอนพี่เวลาเราจะทำจากในรูปภาพให้มันมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันต้องแบบปั้นดินก่อนไหมอย่างที่ปกติเราจะเห็นเขาจะมีการปั้นดิน
ครับ ใช่ครับ ใช่ ต้องปั้นดินน้ำมันก่อน
น้ำมัน
ใช่ครับ ต้องปั้นดินน้ำมัน ต้องจับเลเซอร์ถึงระดับเพื่อให้มัน balance กันซ้ายขวา เพื่อให้งานออกมา match ที่สุด
บางคนไม่รู้นะบางทีแบบว่าค่อยๆปั้นไปแล้วค่อยดูเอาบางทีมันออกมามันก็ไม่พอดี
นะครับ อือ ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องมีเลเซอร์จับ
ใช่ครับจับระดับให้ได้เส้นสายที่มัน
นะครับ
match กันทั้งซ้ายและขวา
ครับ
นะครับ
โอ้นี่คือลงตัวมากแล้วแบบชอบการออกแบบที่แบบว่าตัวแก้มเนี่ยมันลงมาถึงตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับมันทำให้ดูตรงข้างหน้าเนี่ยดูกว้างและดูใหญ่มากๆนะครับตัวกระจังหน้าอันนี้ก็ต้องสร้างใหม่ไหมพี่
ครับ งานกระจังหน้าสร้างใหม่นะครับยกเว้นตัว front ตัวนี้ front ตัวนี้เราก็ใช้ของเดิมของรถฟอร์ดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เอามา modify นิดหน่อยเพื่อให้มันมา match กับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ
นะครับกระจังหน้าก็คือขึ้นใหม่ทั้งชิ้นเลยพี่
ใช่ครับ เป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมด
อ๋อนะครับ
ขึ้นใหม่ทั้งชิ้น
นี่แล้วก็ไฟนี่ดูแปลกตามากคือถ้าเกิดใครที่เล่นฟอร์ดอยู่อาจจะคิดว่าเฮ้ยไปเอาไฟของฟอร์ดตัวไหนมาหรือว่า
ครับผม
custom หรือเปล่า
ครับผม
อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นไฟของตัวไหนพี่
ตัวนี้เป็นไฟของทุนด้านะครับ
อ๋อผสม
เอามา mix and match
ครับ
เพื่อให้มันเข้ากับกระจังหน้าแล้วก็ body เพราะ
ทำไมถึงเลือกไฟทูนด้า
เนื่องจากว่างานที่เป็นงาน car design ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ไฟที่เราเห็นมันเป็นไฟเหมือนไฟงานดีไซน์ งานจินตนาการ มันไม่มีอยู่จริง
ถูกต้อง
เหมือนไฟตัวนี้ก็เหมือนกัน มันไม่มีอยู่จริง
อ๋ออันนี้ก็เป็นไฟเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ก็คือมันไม่มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาที่มัน match กับ body หรือกระจังหน้าให้มากที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดฮะ
ใช่ครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ใกล้เคียงกับต้นแบบ
อ๋อ ครับ
ให้ได้มากที่สุดนะฮะ
ชิ้นนี้นี่เป็นอะไรพี่
ตัวนี้เป็นอะคริลิกครับ
เป็นอะคริลิกทำขึ้นมา
อะคริลิก CNC
อันนี้มีไฟไหมพี่ตรงนี้
ตัวนี้จะอ้างอิงจากไฟด้านใน
อ๋อเพราะว่าข้างในเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยจริงๆตรงนี้มันจะเป็นไฟชิ้นใหญ่มา
อ้างอิงจากไฟด้านใน ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว
ใช่
ซึ่งพี่เขาก็จะแบบให้เข้ากับตรงนี้พอดีเลย
ใช่ครับ เพราะว่าที่เราทำแบบนี้เนื่องจากว่าไฟของจริงเนี่ยมันไม่มีด้วยความเป็นช่างนะครับต้องใช้ฝีมือทำยังไงก็ได้ให้งานออกมาใกล้เคียงของจริงมากที่สุด
นี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์ ครับ
นะครับก็เลย make ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันใกล้เคียงของจริงแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง
ครับ
นะครับ
นี่แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้างั้นพวกแก้มพวกอะไรก็ไม่สามารถเอากับตัวอื่นมาใส่ได้เลยเพราะว่าตัวไฟเนี่ยไม่ใช่ไฟของ Ford
ใช่
ก็เลยจะต้องมีการสร้างอย่างที่บอกชิ้นแก้มนี่คือขึ้นใหม่ทั้งชิ้นเลยตัวแก้มจริงๆก็จะมีประกอบไปด้วยตัวคิ้วนี่อีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ คิ้วนี่สามารถแยกได้นะครับเป็น2ชิ้นสมมติว่ารถที่อาจจะล้อเล็กกว่านี้อาจจะไม่ติดตัวนี้ก็ได้ แต่ผมคิดว่าถ้าในความเป็นจริงเวลาลูกค้าที่ต้องการทำจริงๆผมว่ายังไงเขาคงไม่ออกเพราะว่ามันจะแมทช์กัน
มันดูมีกล้าม
ใช่ครับ
มัดกล้ามจะดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อ่าฮะ ครับผม
นะครับนี่จริงๆอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าจะเอาออกก็ได้นะถ้าสมมติใครที่แบบอาจจะไม่ได้ยกสูงขนาดนี้
อือฮึ ใช่
อย่างชุดนี้จริงๆแล้วใส่กับรถยกสูงได้ตั้งแต่กี่นิ้วขึ้นไปพี่
ยกตั้งแต่6 7 8 นิ้วขึ้นไป
เอาง่าย6 นิ้วขึ้นไป
แล้วก็ใส่ยางไซส์37 38
โอ้โห
หรือมากกว่า 38 เหตุผลก็คือเราเอารถเราเป็นต้นแบบเราสร้างรถคันนี้เราดูพื้นฐานจากฐานของล้อยาง
ฮะ
แล้วก็ดึงสเกลให้มันมาคุมกับล้อยาง นะครับ
อ๋อก็คืออันเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าที่แรกพี่เขายก10อยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่ล้อยางไซส์ประมาณนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็เลยเอารถอะเบ่งกล้ามตาม
ใช่
นะครับตัวฝากระโปรงอันนี้ก็สร้างใหม่ทั้งชิ้น
สร้างใหม่ทั้งหมดนะครับสร้างใหม่ทั้งหมด
ไม่ได้ครอบ
ไม่ได้ครอบ
อ๋ออันนี้คือเป็นฝาไฟเบอร์เลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับคือส่วนหัวที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยคืองานสร้างใหม่ทั้งหมด
ครับ โอ้โหอลังการมากแล้วก็มีสกู๊ปอันนี้เป็นสกู๊ปดักลมอันนี้ลมผ่านเข้าจริงไหมพี่
นะครับ เข้าจริงฮะ
อันนี้ลมผ่านเข้าจริงด้วย
น้ำเข้ามีที่ระบายเรียบร้อย
นะครับนี่แล้วก็มาดูชุดยกดีกว่าอย่างอันนี้คือใส่ชุดยกเข้าไป
ใช่ครับ
นะครับชุดยกนี่คือเต็ม10นิ้วพอดีเลย
ครับ
ใครที่เล่นแบบสายชุดยกจะรู้อยู่แล้วมีการย้ายตัวกันโคลงนะครับจากข้างบนลงมาล่างอันนี้โช้คจริงๆดูความสูงโช้คเหมือนความสูงโช้ค standard ไหมพี่
ตัวนี้เป็นโช้คยก4นิ้ว
อันนี้ยกแค่4นะ
ต่อหัวโช้คขึ้นมาให้มันไปที่10นิ้ว
อ๋อ จริงๆสำหรับใครที่เล่นโช้คแบบนี้พี่สามารถที่จะสั่งโช้คแบบยก10นิ้วเลยไหม
ถ้าบ้านเรามีจำหน่าย
ก็จะใส่ใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ก็ใส่ได้
ถ้าบ้านเรามีพี่เขาก็จะใส่
ครับ
แต่อันนี้คือความยาวเนี่ยปกติแล้วยก4นิ้ว
ครับความยาวของตัวโช้คมันเป็นโช้คสำหรับ4นิ้วแล้วเราก็เอามาสร้างหัวโช้คใส่
ครับนี่ก็คือจะเป็นตัว
นะครับ
OEM 2.5 ตรงข้างบนที่พี่ก็บอกนี่ตรงนี้ นะครับจะเป็นเหมือนก้อนรองหัวโช้คนะ
ใช่ครับ
แต่ก็เป็นแบบสูงเลยนะครับแล้วก็คอม้าอันนี้จะเป็นคอม้าที่มากับชุดยกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นะครับ นี่อันนี้คือรถยกสไตล์ยกแบบ10นิ้ว
ครับผม
นะครับแล้ว feeling ในการขับขี่สำหรับการยก10นิ้วพี่เป็นไงบ้าง
เป็นเรื่องในการขับขี่ก็อาจจะมีความรู้สึกแตกต่างจากรถ standard อยู่แล้วเนื่องจากว่าล้อยางที่มันใหญ่ขึ้นความสูงที่มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้งานของเราเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น
ครับ ความเร็วเนี่ยยังไงก็คือขับไม่เหมือนกับรถปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ 140-150 ได้
ก็ถือว่าเร็วนะ
ใช่แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนขับรถที่ คันใหญ่ ๆ แบบนี้จะไม่ค่อยใช้ความเร็วมาก เพราะว่ามันต้องระวังรถรอบข้าง
ใช่ใช่แต่เน้นความปลอดภัยเน้นหล่อก็คือขับสักประมาณสัก100กว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่คือใหญ่มากแล้วตัวกระจกมองข้างอันนี้ก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่
นะครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับหลายๆครั้งเราจะเห็นเป็นการซื้อเป็นตัวกระจก
ใช่ครับ
เสริมแล้วเป็นตัวแต่งมานะครับแต่นี้คือสร้างใหม่เลย
ถูกต้อง ก็คือสร้างครอบกระจกเดิมเพื่อให้มันใกล้เคียงกับต้นแบบให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ โอ้คือสูงมากแล้วก็ใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูตอนขึ้นดีกว่า ตอนขึ้นก็นิดนึง
อาจจะต้องก้าวขามากกว่าปกตินิดนึง
นี่ประมาณนี้เอ้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ายากนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง แล้ววิสัยทัศน์คือแบบดีมากพี่
ครับถ้าสังเกตดูว่าสกู๊ปหน้าเนี่ยจะไม่บังสายตามากจนเกินไปก็คือยังอยู่ในสถานะปกติอยู่นะครับ
นะครับเฮ้ยถือว่าโอเคอ่ะน่าขับมากเลยอ่ะพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันเห็นเป็นทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
นะครับ10 นิ้วนี่แล้วก็เวลาขึ้นลงจริงก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ นี่ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคข้างในคือภายในคันนี้คือเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เดิมหมดนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวโป่งหลังอีก
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ใช้ครอบใช่ไหมพี่
ตัวนี้ใช้ครอบกระบะเดิมได้เลย
ครับ
นะครับให้มันแมทกัน
ครับ
ก็คือหน้ากับหลังเนี่ยจะแมทกัน
อันนี้คือมี2ชิ้นเหมือนกัน
สองชิ้นเหมือนกันฮะตัวนี้
ครับก็สามารถที่จะแยกได้นะครับแล้วจริงๆเห็นมีเส้นสายที่ตัวประตูด้วย
ครับผม ถูกต้องฮะก็คือตัวนี้ตามปกติเนี่ยถ้ารถเราทำ
ครับ
wide body ใหญ่ขนาดนี้ด้วยตรงกลางตัวนี้มันจะเล็กแล้วก็มันจะไม่ค่อย match ทีมช่างก็คือเสริมตัวนี้ให้มันมารับกับช่วงโป่
อ๋อ
งซุ้มล้อนะครับให้มันมา match กันนะครับก็จะมีตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
นะครับเพื่อให้มันรับกับชุดโป่งตัวนี้นะครับแล้วก็ครอบมาด้านนี้
อ๋อนี่คือครอบทับประตูไปเลย
นะครับ สังเกตดูนะครับมาปุ๊บแล้วมันเส้นสายมันจะมารับกันพอดี
ใช่ใช่
นะครับ
มันดูเข้ากันมากขึ้นนะครับบางคันที่เราเห็นว่าทำตรงโป่งแบบนึงแต่ตรงประตูไว้เหมือนเดิมมันเหมือนรถแบบทำมาคนละรอบ
ใช่ ใช่ครับ บางทีอาจจะเห็นเป็น F150 แต่ตรงนี้เป็น Wildtrak อย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้คือสร้างใหม่เลย
ใช่ครับ
นะครับก็คือเป็นตัวประกบเข้าไปเท่ากับตัวชายน้ำด้านล่างนี่คือต้องประกบสร้างใหม่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาประกบ ให้มันแมทช์กันทั้งหมดนะ
ครับด้านหลังก็ต้องมีการสร้างฝาท้าย
ฝาท้ายก็สร้างขึ้นมาใหม่ก็ประกบกับฝาท้ายเดิม
อ๋ออันนี้ก็ต้องทำมือจับตรงนี้ใหม่
นะครับ ตัวนี้ มือจับตามตีมือจับของรถของเดิมก็คือจะใช้มืองัดแต่นี้มันเป็นแบบปุ่มสัมผัสกดเปิด
อ๋อเหรอ มันก็เป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าใช่ไหมพี่
ครับประมาณนั้น
อันนี้คือครอบไปชิ้นเดียวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเข้าไปชิ้นเดียวก็มี front ตัวนี้ที่เรามาเพิ่มเติม
อ๋ออันนี้ชิ้นเดียวเลย ครับ
นะครับ
เฮ้ยโอเคอ่ะ
จะมีปุ่มอยู่
อ๋อมีปุ่มอ๋อ เฮ้ยมันก็สะดวกสบายขึ้นไม่ต้องใช้แรงนะครับนี่แล้วก็ข้างในปกติมันต้องขยายปะ
ครับ ถ้าเรามองรถที่ทำกาบประกบอันนี้มันจะเห็นร่องรอยของการเอางานมาแมะใส่กันแต่ถ้าเราดูตัวนี้เราสังเกตดูครับเส้นสายรอยต่อเนี่ยเหมือนออกมาจากโรงงาน
ใช่อันนี้คือต่อตรงไหนพี่
มองไม่ออกใช่ไหมฮะ
ไม่ออก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือเขาทำมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับดูแบบนี้แล้วเนี่ยเราแทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นงานประกบเหมือนเป็นงานกระบะชิ้นเดียว
ปกติก็คืออันเนี้ย มันจะต้องมาคุมนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ประกบมันก็จะต้องมีรอยตรงนี้แถวๆนี้อันนี้คือเขาทำหมดแล้วอ่ะคือเก็บไปหมดแล้วจน
ครับ ใช่ ใช่ใช่ คือเก็บรายละเอียดหมด
ไม่เห็นเลยว่ารอยต่อรอยประกบอยู่ตรงไหนหลายๆครั้งที่เราเคยไปถ่ายเนี่ยตัวฝาท้ายจะต้องมีการเพิ่มความยาวเพราะว่าเขาขยับไฟออก
อ่าฮะ อือฮึ อ๋อครับ
แต่เนี้ยคือเขาเล่นโดยการที่ใช้ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
นี่ใช้เป็นโค้งเป็น curve นะครับเหมือนตัว Raptor ที่จะมีโค้ง curve แบบนี้นะครับขยายออกไปโดยที่ตัวไฟเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ก็เลยไม่ต้องมาทำตรงนี้ให้มันดูแบบว่ามันดูเทอะทะมีตรงนี้ด้วยที่เราเพิ่มมานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าตัวนี้ก็เหมือนกับตัว F150 หรือว่าตัว Next Gen ตัวใหม่ๆก็จะนิยมใช้แบบนี้
ใช่ เหมือนมีเขาเรียกว่าอะไร ducktail เหมือนตูดเป็ดด้านหลัง
อ่าฮะ ใช่ครับ
นะครับ นี่หล่อมาก แล้วด้านหลังพี่อันนี้ยกแบบไหนครับ
มีก้อนรองข้างหลังคันนี้ยกหน้า10หลัง7นะครับ
อ๋อข้างหลัง7นิ้ว
ใช่ครับ
แล้วก็โช้คนี่เป็นโช้คบายพาสของ Profender
ถูกต้องฮะ
นะครับมีขาต่อด้วย
ใช่ครับเพราะตัวนี้เราสามารถที่จะรองรับโช้ค standard เราก็ทำเป็นตัวต่อโช้คขึ้นมารองรับได้นะครับชุดยกที่เราใช้เนี่ยเป็นของ
ครับ ครับ
KMC นะครับ
อ๋อฮะ
ซึ่งสามารถใช้กับ Ford โดยที่ลูกค้าเนี่ยสามารถ save cost ได้ในเรื่องของการที่จะยังใช้โช้คเดิมสปริงเดิม
ฮะ ครับ
ปีกนกเดิมยังใช้ของเดิมได้
เท่ากับโช้คบายพาสตัวนี้เนี่ยเป็นโช้คความสูง standard
ใช่ครับเป็นโช้คความสูง standard นะครับแต่ตัวนี้ผมมาเปลี่ยนที่หลังนะครับมาเปลี่ยนที่หลังเพราะว่าเราเองก็เป็น
อ๋อ ครับ
dealer ของทาง Profender อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับก็เลยเอามาใส่กับรถเรา
เท่ากับอย่างที่พี่บอกตะกี้สำหรับใครที่อยากจะยกสูงๆแบบนี้ที่ใส่ชุดยกเลยจริงๆสามารถใส่กับพวกโช้คเดิมได้
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ
ฮะ
ถ้ารถยนต์ Ford เนี่ยชุดยก KMC สามารถใส่กับโช้คเดิม
ครับ ครับ
ปีกนกเดิมสปริงเดิมได้เลยชุดยกของ KMC เราจะเริ่มต้นที่ 3.5 นิ้วจนถึง 8 นิ้ว 10 นิ้ว
ก็คือถ้าใครที่ยกเกิน3นิ้วไปแล้ว
นะครับ ครับ
ยกเกินจากตัวโช้คจากตัวปีกนกเดิม
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องใส่ชุดยกเข้าไป
ควรจะใส่ชุดยกนะครับ
ชุดยก KMC ก็มีตั้งแต่ 3.5 นิ้วขึ้นไป
3.5 นิ้วนะครับถึง
ถึง
10 นิ้ว
10 นิ้วก็คือถึงเท่ากับชุดนี้
ใช่ครับผม
นะครับอย่างราคาของตัวชุดยก KMC พี่รับยกอยู่มันเท่าไหร่
ราคาชุดยกสตาร์ทอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 25,000
ชุดยก 25,000
ใช่ครับยก 3.5 นิ้ว
ครับ
ไม่เกิน 5.5 นิ้วถ้าตัวขับ2อยู่ที่ไม่เกิน 25,000 อันนี้ราคาชุดยกนะ
ครับ
แล้วก็ค่าติดตั้งก็อีกต่างหากค่าติดตั้งก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
5-6 พัน
5-6 พันก็ตีซักประมาณสัก
ครับผม
30,000 กว่าบาท
30,000 ประมาณ 30,000
นะครับอันนี้คือใช้โช้คเดิม
ใช้โช้คเดิมปีกนกเดิมสปริงเดิมได้
ครับอย่างโช้คเดิมปีกนกเดิมสปริงเดิมเนี่ย
ครับผม ครับ
คือพี่แนะนำให้ใส่กับชุดยกสูงสุดเท่าไหร่
ที่จริงมันก็สามารถใส่ได้จนถึง 8 นิ้วได้เลย
ใช้โช้คเดิมเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วล้อยางแบบนี้พี่ตัวโช้คเดิมเอาอยู่อ่ะ
โช้คเดิมถามว่าเอาอยู่ไหมมันอยู่ที่การขับขี่
ฮะ
อยู่ที่คนหลังพวงมาลัย
อ๋อ
<laughs> ของเดิมเนี่ยผมว่าทางฟอร์ดเขาทำมาดีอยู่แล้วถ้ารถที่มันล้อยางที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
รถที่สูงขึ้นแต่เราต้องการสมรรถนะที่มันเหนือกว่าปกติดีขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยน
ดีขึ้น
แต่เรากำลังบอกว่า
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้ เพราะว่าชุดยกมันสามารถที่จะรองรับได้
ครับ
มันอยู่ที่ว่าคอสของลูกค้า
สำหรับใครที่อยากจะหล่อ
ครับ
แต่ประหยัดงบ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วอาจจะไม่ได้ขับเร็วจนเกินไปก็คือใช้ชุดยกแล้วก็
ใช่ ครับ
ใช้โช้คเดิม
ใช้โช้คเดิมได้
งบประมาณแค่ 30,000 กว่าบาท
ใช่ถ้ายกไม่เกิน
ไม่เกิน6 นิ้ว
6 นิ้ว ยกไม่เกิน
สมมติถ้าเกิดว่าเกิน6นิ้วขึ้นไป
6นิ้ว ก็เพิ่มคอสอีกไม่เกิน 20,000 บาท
ก็ประมาณ 50,000
แพงสุดของเรา8 นิ้วถึง10 นิ้วเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าเป็นขับ4หรือขับ2 เป็นตัว
อ๋อ
Raptor ไหมอะไรเงี้ยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 55,000 55,000 65,000 อยู่ประมาณนี้
55,000นะครับอันนี้คือไม่รวมค่าโช้คนะไม่รวมค่าติดตั้ง
ยังไม่รวมโช้คครับผม
อย่างคันนี้คือยก10นิ้ว
ครับ
นะครับอย่างคันนี้ยกกี่นิ้วพี่
คันนี้8 นิ้วครับ
คันนี้8นิ้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นชุดยกเหมือนกัน KMC เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้8นิ้วอันนี้กี่นิ้ว
ประมาณ 2.5 นิ้ว
อันนี้ 2.5 นิ้วให้ดูทรง 2.5 นิ้วเฮ้ย
ครับผม
2.5 นิ้วใส่120ก็สวยนะอันนี้เป็นยาง33นะครับ
ตัวนี้เป็นยาง33เป็นหัวเดียว อันนี้เป็นรถใช้งานที่โรงงาน
อ๋อเหรอ อันนี้แล้วผมแอบเห็นมีคันนี้มา
ครับผม
อันนี้เป็น Ranger ตัวใหม่
เป็น Next Gen ตัวใหม่ซึ่งเตรียมเอามาใส่ล้อยางประมาณล้อ33ขอบ 20จัดทรงให้มันดูแบบบึกบึนขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันดูทรงมันดูดีกว่า
ครับ
standard นะ
ให้ดูหล่อหน่อย
ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้ก็ให้รอติดตามชมได้เลยสำหรับใครอยากจะติดตามพี่สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
เพจ Facebook ตามด้านหลังได้เลยฮะรถยกสูงอเมริกันสไตล์
ครับ
by Fit Shop and Top Ford นะครับ
นะครับเข้าไปติดตามได้เลยเดี๋ยวรอชมผลงานคันนี้เพราะเดี๋ยวผลงานคันนี้จะต้องมีลงที่เพจแน่นอนอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ราคาชุดยกอย่างที่พี่เขาบอกไปอย่างสมมติถ้ายก 3-6 นิ้วนะครับอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเอง
ประมาณ 30,000 กว่า
นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้สำหรับใครที่ชอบสายยกใครชอบสายฟอร์ดนะครับก็เข้าไปติดตามได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณน้องเอ็มมากครับ
นะครับ ครับผมสำหรับใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามครับอย่าลืมครับสำหรับใครที่เป็นสายฟอร์ดนะติดตามพี่เขาด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ